สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอะตอมนะครับกับรายการ Thip Design by Phornthip นะครับ วันนี้อะตอมจะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศการ built-in เคาน์เตอร์ครัวนะครับหน้างานวันนี้อยู่ที่จังหวัดสกลนครครับเดี๋ยวตามอะตอมมาชมบรรยากาศข้างในกันได้เลยครับ ครับและตอนนี้นะครับทีมช่างของเรากำลังติดตั้งหน้างานกันอยู่นะครับไว้เสร็จเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวอะตอมจะพามาอัปเดต detail ของแต่ละจุดกันครับ ครับและตอนนี้นะครับห้องครัวของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอะตอมจะพาคุณผู้ชมมาชม detail แต่ละจุดนะครับของเคาน์เตอร์ครัวนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับครับส่วนแรกก็นะครับก็จะเป็นช่องใส่ของแล้วก็มีระบบท่อนะครับ ครับช่องถัดมาก็เป็นช่องใส่ของนะครับก็ระบบสายต่อแก๊สนะครับด้านบนนะครับและในส่วนถัดมาด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับใส่ของขนาดใหญ่ได้นะครับ ครับที่ช่องเก็บของเยอะขนาดนี้นะครับก็เพราะเจ้าของงานนะครับต้องการที่จะมีพื้นที่เก็บของไว้เยอะๆนะครับเราก็เลยจัดหนักจัดเต็มให้เลยครับแล้วยังไม่พอนะครับยังมีช่องลิ้นชักตรงนี้นะครับไว้เก็บช้อนส้อมนะครับ จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ช่องนะครับครับในส่วนของด้านบนนะครับก็จะเป็นตู้ลอยนะครับตัวที่เด่นๆนะครับก็จะมีนี่เลยมีไฟส่องสว่างให้นะครับสวยงามแบบนี้เลยครับสำหรับ detail ด้านบนนะครับก็จะเป็น ช่องใส่ของนะครับด้านบน ครับส่วนถัดมาจะเป็นช่องเปิดนะครับช่องเปิดลง ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวถัดมาเป็นปุ่มจับนะครับปุ่มจับเปิดและเป็นช่องใส่ของด้านบนครับ และด้านล่างตรงนี้เป็นช่องกระจกนะครับสามารถใส่ของโชว์ได้ครับเช่นแก้วไวน์แก้วแชมเปญนะฮะ ตัวนี้จะเป็น soft close ด้วยนะฮะสำหรับในส่วนของหน้า top นะครับหน้า top ตัวนี้เป็นหินอ่อนเทียมนะครับสี white walnut นะครับและในส่วนของหน้าบานนะครับทั้งหมดนี้จะเป็นลามิเนตนะครับแล้วก็ส่วนของ body นะครับโครงข้างในก็จะเป็นไม้ HMR นะครับไม้ทนความชื้นนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากได้เฟอร์นิเจอร์สวยๆเป็นแบบ fit in หรือ built-in นะครับที่ราคาสามารถจับต้องได้นะครับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Thip Design by Phornthip ครับสำหรับครั้งหน้าอะตอมจะพาคุณผู้ชมไปชมงาน Built-in Furniture ตัวไหนและที่ไหนอีกนะครับสามารถติดตามได้ที่เพจเลยครับสำหรับวันนี้อะตอมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ